นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญ ศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ลูกหลานนักเรียน คณะครูอาจารย์ลูกหลานนักเรียน โรงเรียนบ้านอีนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงจ้ะ ขอใช้เวลาสักหน่อยนึงนะคงไม่นานหรอก เพราะว่าตอนนี้ก็ จะสิบโมงแล้วนะ ลูกหลานก็ถือว่ามีโอกาสได้มา ร่วมในการปฏิบัติธรรมด้วย ทำบุญด้วยอยู่วัดด้วย อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีนะ แล้วก็ดูลูกหลานเรียบร้อยมาก เงียบเหมือนกับยังไม่มีมาเลยเนี่ย อาจารย์ยังมองหาอยู่เอ๊ะมีรถโรงเรียนมาเอ๊ะลูกหลานไปไหนหมด เห็นว่าไปจัดระเบียบแถวอยู่ เงียบ จนให้เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ้าพากันเข้ามาศาลา แล้วก็เดินเข้ามาด้วยความสงบเป็นระเบียบเรียบร้อย สาธุขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปเด้อ เพราะว่ามีหลายโรงเรียนมาแล้ว ตอนแรกก็เงียบกิ๊บ อยู่ไปวันหนึ่งก็เริ่มมีเสียงเริ่มเสียงดัง พอวันที่สองว่าเป็นปอบมาบัดนี้ พอวันที่สี่ว่าเป็นฮาลง อันนี้ลูกหลานคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เดิน เรียบร้อย สวยงาม น่าชื่นชม อันนี้คุณยายก็ดูลูกหลานเป็นตัวอย่างนะ อย่าพากันเสียงดังรบกวนลูกหลานนะ เวลาลูกหลานอบรม ต้องค่อยๆเงียบสำรวมระวัง อันนี้พวกเรามาวัดก็ต้องมีวัด ก็คือต้องมีข้อวัด ต้องมีการรักษามีการปฏิบัติเพื่อให้ได้ประโยชน์ วัดเนี่ยมันก็มีสองวัด วัดหนึ่งก็คือวัดที่อยู่อาศัยเนี่ย วัดนั่นวัดนี่วัดไหนแน่ๆแต่ว่าอีกวัดหนึ่งวัดระ วัดที่เราต้องรักษา ที่เราต้องมีกฎมีระเบียบ อันนี้เราก็ต้องเอาประโยชน์ เหมือนกับวินัย เหมือนกับกฎระเบียบพอเราอยู่ร่วมกันหลายคนนี่ ที่มีคำกล่าวว่า อยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังวาจา คืออยู่คนเดียวนี่ ความคิดเรานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันก็จะคิดไปโน่นคิดไปนี่คิดดีคิดชั่ว บางครั้งความคิดก็เลยทำให้ตนเองเหนื่อย ทำให้ตนเองวุ่นวาย โดยที่ไม่ได้อยู่กับใครอยู่คนเดียวเนี่ยนะ กลายเป็นคนคิดมากกลายเป็นคนเครียด บางทีก็ซึมเศร้าบางครั้งก็เหงาบางครั้งก็หดหู่ ไปมาจนทำลายตนเองก็มี เพราะว่าอยู่คนเดียว ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา ท่านจะบอกว่าอยู่คนเดียวระวังความคิด จะอยู่กับมิตรเนี่ย อันนี้ต้องระวัง การกระทำ ระวังวาจาคำพูด เพราะว่าแต่ละคนก็ มีความรู้สึก แล้วก็มีความคิด แล้วก็กระทำอะไรอย่าง ในแต่ละเรื่องในแต่ละคน ถ้าเราไม่ระวัง ถ้าเราไม่มีสติ เดี๋ยวเราก็จะไปทำอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดความขัดแย้ง หรือว่าไปพูดให้เกิดความไม่พออกพอใจ ฉะนั้นเวลาเราอยู่หลายคนนี่เราจึงต้องมีระเบียบมีวินัยมีกฎมีกติกา ไม่ว่าระดับไหน ถ้าใครฝืนกฎฝืนระเบียบ จะเป็นพระก็ดีจะเป็นแม่ชีก็ดีจะเป็นลูกหลานใครก็แล้วแต่ละ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ตามมา ฉะนั้นเราอยู่หลายคนเราจึงต้องมีกฎมีระเบียบ ขออภัย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่จึงต้องมีวัดนะ แล้วเมื่อเรามาอยู่วัดเนี่ยเราก็ได้สร้างบุญสร้างบารมี คือเรามาเพื่อทำความดี ถามว่าวัดมาทำไม การที่เราจะสร้างบารมี หรือว่าทำอะไรให้เกิดคุณงามความดีนี่ ท่านก็มีหลัก มาเพื่อให้การ ได้ฝึกได้หัดได้อดได้ทน ตั้งแต่การให้ทาน เดี๋ยวก็จะมีการใส่บาตร มาที่นี่ ก็จะให้ลูกหลานได้ใส่บาตร บางคนก็เตรียมของมาบางคนก็ไม่ได้เตรียมมา ถ้าใครเตรียมของมาก็ค่อยเอามาเตรียมใส่บาตร แต่ไม่ได้เตรียมไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีข้าว มีอะไรที่เราแบบเป็นเจ้าภาพมา จากงบประมาณจากที่เราทำบุญมา อันนั้นก็ถือว่ายังเป็นของเราอยู่นะ เราก็มีสิทธิ์ เราก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาใส่บาตรมาทำบุญ การทำบุญก็ดีการรักษาศีลก็ดีการภาวนาก็ดี ถามว่าเรามาทำให้พระ เหมือนกับพระเป็นผู้ได้ เราเป็นผู้เสีย อันนี้ถ้าเรามองแบบโลกโลกมองแบบธรรมดาก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอเราเอาของของเรานี่มาถวายพระมาให้พระ เราก็เสียแล้ว สิ่งของที่เราได้มาเราทำบุญไปให้พระไปพระก็ได้ พระก็เอาไป แล้วถามว่าเราได้บุญตรงไหน เพราะว่าของของเราเอา หามาก็ยาก เราก็อยากกินอยากใช้เหมือนกัน ทำไมเราต้องเอามาให้พระ พระเอาไปแล้วพระเอาไปทำอะไร พระได้ไปแล้วเราจะได้บุญกับพระยังไง อันนี้ถ้าเราไม่เข้าใจนะเราก็จะมองเหมือนว่าการให้ทานนี่ เป็นการที่เราไม่ได้อะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีความรู้สึกอะไรที่แบบลึกซึ้ง เพราะการให้การเสียสละ มันเป็นอุบาย ในการพัฒนาจิต แล้วก็มีอานิสงส์ให้เราสามารถสร้างนิสัย แล้วก็มี ความสุขในการเป็นอยู่ร่วมกัน จากการให้จากการเสียสละจากการแบ่งปันเนี่ย ถ้าเราสังเกตในโลกนี้นะ ไม่ใช่เฉพาะ ในบ้านเราเด้ แล้วก็สังเกตในภาคอีสานเราเนี่ย คนอีสานนี่ถือว่าเป็นดินแดนแห่งบุญ เขาจะมีสโลกมีคำพูดว่า เมืองไทยนี่ ภาคกลางเป็นถิ่นเจริญ ภาคใต้เป็นถิ่นอุดม ภาคเหนือเนี่ยเป็นถิ่น ความงาม แล้วก็ภาคอีสานเนี่ยเป็นถิ่นแห่งความดี ทำไมเขาพูดอย่างนี้ เพราะภาคใต้นี่อุดมสมบูรณ์เพราะว่า เหมือนกับธรรมชาติ อยู่ใกล้ทะเลฝนตก ความอุดมสมบูรณ์ก็มีมากเพราะว่าได้ฝนได้น้ำการปลูกพืชการทำการเกษตร ความอุดมสมบูรณ์นี่ภาคใต้นี่อุดมสมบูรณ์มาก อาจารย์ไปธุดงค์มาเห็นแล้วโอ้มีสวนผลไม้มีสวนยาง เศรษฐกิจอะไรเนี่ยก็ดีมาก เวลาโยมมาทำบุญเนี่ยบางทีโยมไม่ได้มาทำเยอะหรอก แต่กับข้าวเยอะมาก เพราะว่า ความศรัทธามีมาก แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เขาก็มาก เห็นแล้วก็ชื่นชม พอมาภาคกลางเป็นยังไงบ้างภาคกลางเจริญกรุงเทพก็ดีหลายๆเมืองรอบปริมณฑล ความเจริญก็ดีเทคโนโลยีความสะดวกสบายอยู่ที่ภาคกลาง กรุงเทพ เมืองหลวง อันนี้ก็เพราะว่ามีการพัฒนาเพราะว่าเป็นศูนย์รวม ในการที่จะ เรียนรู้ศึกษาหรือว่าธุรกิจเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็อยู่ภาคกลางความเจริญก็เกิดขึ้น คนอยากเจริญเขาก็ไปพากันทำงาน แสวงหาความรู้มีธุรกิจกิจการเพราะว่าที่โน่นคนเยอะ ถ้าที่ไหนคนเยอะนี่ การพัฒนาหรือว่าการแบบเศรษฐกิจอะไรมันก็มากเพราะว่าการกินการใช้การเรียนรู้ศึกษามันเยอะ ภาคกลางนี่จึงเป็นถิ่นเจริญ แต่ภาคเหนือป่ะนี่ ถิ่นคนงาม เพราะว่าภาคเหนือนี่อากาศบรรยากาศมันหนาวมัน การแต่งเนื้อแต่งตัวผิวพรรณ อะไรต่างๆดอกไม้ฤดูหนาวสวยงามมาก ถ้าไปภาคเหนือเนี่ยจะเห็นความสวยงามที่ว่าไปทางภาคเหนือถิ่นคนงาม แต่ว่ามาอีสานมันนี่ ถิ่นคนดีโอ้นี่เข้าข้างกันเองหรือเปล่าเข้าข้างตัวเอง คือที่ไหนมันก็ดีหมดนะ ที่ไหนก็เจริญที่ไหนก็งาม แต่ว่ามันมีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน พอมาอีสานเนี่ยเป็นถิ่นคนดี ครูบาอาจารย์ก็ดี ประเพณีวัฒนธรรม เหตุสิบสองข้องสิบสี่ ประเพณีการทำบุญทุกเดือน แล้วก็มีการทำบุญเนี่ยอย่างช่วงเข้าพรรษานี่ก็จะมีงานสังฆทาน มีกิจกรรมงานบุญโน่นบุญนี่จะเรียกว่าบุญเกือบตลอด คนอีสานนี่จึงเป็นคนที่แบบ จิตใจดีเพราะว่าเป็นคนซื่อเป็นคนขยัน แต่ว่าคนอีสานอาภัพ อาภัพอะไรเพราะว่าพื้นที่ แห้งแล้ง การปลูกพืชการทำเศรษฐกิจโน่นนี่อาจจะแบบว่าไม่ดีเหมือนภาคอื่น คือทำได้อยู่ สมัยก่อนก็ ทงกุลาห้องไห้ทงกุลาร้องไห้ เหมือนกับทะเลทราย เพราะว่ามันแห้งแล้ง โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยสมัยก่อนพระอาจารย์เป็นเด็ก เขาก็แบบพูดแบบเหมือนกับบ้านเราเนี่ยยากจนมาก ถึงขนาดบอกว่าไม่มีอะไรจะกินไปกินดิน ศรีสะเกษกินดินว่าก็กินจริงๆเนี่ย พระอาจารย์ก็เคยกินสมัยเป็นเด็ก กินดิน แต่ไม่ได้กินเพราะยากจนเลยกินเพราะอย่างเพราะมันแซ่บ มันหอม พวกเราอาจจะไม่มีบุญได้กิน เพราะมันผ่านยุคสมัยมาแล้ว เวลาไปเนี่ยไปลำห้วยไปทุ่งไปไหนมันจะมีดินชนิดหนึ่งที่แบบ ละเอียดมาก ขุดขึ้นมาก็จะเป็นก้อนอยู่ใน ฟังสาจังสี่ฟังห้วยจังสี่หรือว่าอยู่ในบางหม่อง คือมันแตกเขือบหูจักแตกเขือบบ่ ภาษาลาวภาษาอีสานฟังแล้วมันคักเลยมันแตกเขือบ คือมันเหมือนกับ พูขึ้นมาแล้วมันก็ เอามากินเนาะ หอม แซ่บ เอาไปกีไฟจังหน่อยนึงโอ้ย เอาไปกีไฟแล้วเอามากินหอม โดยเฉพาะ แม่ม่าน ขออนุญาตเด้อคุณยายเด้อซุ่มแม่ม่านทั้งหลาย พวกไหนเคยเป็นแม่ม่าน กินดินเนาะหอมเนี่ย จนเขาเอาไปลงข่าวจนเขาเอาไปพูดเหมือนกับว่าเราเนี่ยยากจนมาก ศรีสะเกษกินดินไปนะ ที่จริงเราไม่ได้กินเพราะยากจนหรอกก็มีอยู่ยากจนมันก็มีทุกที่นั่นแหละ เราก็ อาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนที่อื่นแต่เชื่อไหมว่าอีสานนี่ บุญเยอะมาก บุญนั่นบุญนี่บุญเนี่ยอย่างว่าเรามาอบรม หรือว่าไปงานที่โน่นที่นี่ก็จะมีงานบุญอยู่ตลอดเป็นกิจกรรม ในวัดก็ดีในโรงเรียนก็ดีทำบุญโรงเรียนทำบุญอำเภอทำบุญอนามัยทำบุญโอ้ยมีแต่บุญก็บุญ คนอีสานนี่จึงเป็นคนแบบ มีจิตใจใฝ่บุญใฝ่ธรรม อันนี้ถือว่าเราร่ำรวยด้วยเนี่ย เราอย่ามองว่าโอ้ยเรายากจนเราไม่ได้อยู่ในดินแดนที่มีความเจริญ ความเจริญทางวัตถุนั้น บางทีจิตใจเขาแบบ เหมือนกับทุกข์ยาก ยากจน เพราะว่าเขาต้องแข่งขันกันเขาต้องแบบแข่งแย่งกัน บางคนนี่แบบ เศรษฐกิจก็เหมือนจะดี แต่ว่าบางทีจิตใจมันแบบมีแต่ความโลภมีแต่ความเห็นแก่ตัว จ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบกันจ้องที่จะหาแต่ผลประโยชน์ ไม่ได้คิดจะแบ่งปันไม่ได้คิดจะช่วยเหลือ แต่ว่าคนอีสานเรานี่ ถึงเราจะไม่ได้ร่ำรวยทางวัตถุ หรือว่าความเจริญ แต่เราก็ร่ำรวยทางศีลธรรม เวลาไปไหนมาไหนสมัยก่อนเนี่ย สามารถขอข้าวกันกินได้ พระอาจารย์เป็นเด็กเนี่ยเวลามีแม่ค้าพ่อค้ามาขายของก็มานอนที่วัด ขายผ้าขายสาขายศาสตร์ขายหมอนขายสิ่งขายของ รถมามานอนอยู่วัดนอนแล้วก็ไปหาขอข้าวกิน ขอข้าวในบ้านอ่ะ เอาเจ้ามาแต่ไสล่ะโอ้ยข่อยมาขายศาสตร์ ข่อยมาขายนั่นขายนี่มาตีเมตร ขอเขาแน่ เดินเข้าไปในหมู่บ้านบ้านนั้นบ้านนี้ เขาก็จะเอาข้าวมาให้เอากลับมาให้พร้อม ขอบ่เจ้าเฮือนดอกกลับไปเต็มบ่ได้ไปซื้อสมัยก่อนเนี่ย แม้แต่พระอาจารย์ก็เคยไปขอกินเลย มีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยวันหนึ่ง เรียนอยู่โรงเรียนลานศรีสไล เลิกโรงเรียนแล้วไม่มีรถกลับเดินจากราศีเนี่ยกลับมาในบ้านขี้กิ้งเนี่ย ย่างจากราศีมาบ่ายสี่โมงมาฮอดบ้านขี้กิ้งสองทุ่ม เดินมาเนี่ยเอา พอเดินมาหิวข้าวก็ไปหาขอข้าวกินแถวบ้านจิกสังทอง เห็นเพื่อนได้อยู่ข้างทางก็ย่างเข้าไปโอ้ยขอข้าวกินเนี่ยไม่ใหญ่ขอย่างมาแต่โรงเรียนขอยหิวข้าวว่าซั่น เขาก็ปั้นให้ปั้นบักใหญ่หนึ่ง ย่างมาสามสี่คน กับเขาอีหยัง ปิ้งปลากับแก้ว เขาห่อปลาให้กับแก้วให้ โอ้ยแซ่บแซ่บยายเอ้ย เป็นยังยังแซ่บมันหิว ไปหาคอกินได้ทุกวันนี้เป็นยังไงทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลย ไปหาคอกินง่ายๆพวกคือเก่าแล้วมันเจริญจิตใจคนมันก็เปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นเราเป็นคนอีสานเนี่ยเป็นถิ่นคนดีถึงเราจะยากจน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะดีทั้งหมดหรอก แต่ก็ให้คิดว่าเรามีวัฒนธรรมที่ดี ในการปลูกฝัง ให้เราได้รู้จักให้รู้จักเสียสละ คนไทยนี่จึงมีรากเหง้าแห่งศีลธรรม รากเหง้าจากพระพุทธศาสนา ถ้าเราสังเกตดูในโลกเนี่ย ในโลกเนี่ย ถ้าเกิดอุทกภัยหรือว่าเกิดน้ำท่วมเกิดอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย หน่วยงานที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยเขาต้องรอมูลนิธิ รอรัฐบาลรอโน่นนี่เพื่อที่จะไปช่วยเหลือ จากประเทศไทยนี่ ขออภัยรัฐบาลนะ ไม่ใช่รัฐบาลไม่ดีเลย รัฐบาลยังไปไม่ถึงเลยบางทีเอาใครไปก่อน จิตอาสา บางทีก็พระนี่แหละ พาญาติโยมไปช่วยเหลือน้ำท่วมไปช่วยเหลืออุทกภัย เกิดอะไรอะไรต่างๆเนี่ยแม้แต่ตอนนี้ที่ชายแดน เนี่ยพอเกิดอะไรเกิดขึ้นเกิดอันตราย ทั้งพระทั้งโยม ทั้งแบบชาวบ้านพากันแบบบริจาครวบรวมสิ่งของ พากันไปช่วยเหลือ เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจเรานี่ได้รับการปลูกฝังศีลธรรม จากอะไรจากศาสนา จากการให้ทาน จากการแบ่งปัน พอเราเห็นใครทุกข์ยากลำบากเห็นใครเดือดร้อนโดยเฉพาะเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยเราทำใจไม่ได้ จะน้ำท่วมภาคใต้น้ำท่วมภาคเหนือน้ำท่วมภาคอีสาน คนไทยก็จะล้อมรวม ในการที่จะพากันแบ่งปันช่วยเหลือมีสิ่งมีของมีเงินมีอะไรบริจาคพากันไปช่วยเหลือกัน เวลาที่เราทุกข์ยากลำบากคนไทยไม่ทิ้งกัน อันนี้เป็นอะไรที่งดงามมากนะ เกิดขึ้นจากอะไร จากการปลูกฝังศีลธรรมคุณงามความดี ที่เราได้รับการปลูกฝังมาจากพ่อแม่บรรพบุรุษโดยเฉพาะจากพระศาสนา อันนี้เราก็จะเห็นว่าเวลาเรามีปัญหาเดือดร้อนอะไร หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้บางทียังมาไม่ถึงเลย พวกเราชาวบ้านเนี่ยไปก่อนแล้วไปซอยกันน้ำท่วมบ่ได้จ้างบ่ได้มี แบบต้องไปหางบประมาณนั่นนี่ทั้งอื่นทั้งไกล หมดประมาณใส่งบประมาณแบบช่วยกันเนี่ย ผู้นั้นออกแน่ผู้นี้ออกแน่ อย่างมูลนิธิหลายๆมูลนิธิเห็นไหม หรือว่ากลุ่มจิตอาสาเนี่ยที่มีข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ย ของใครของดารานะปนัดดาก็ดีหรือว่าของกันจอมพลังก็ดี หรือหลายๆหน่วยงานล่ะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ หรือว่าที่ทำแล้วไม่ได้แบบออกสื่อก็มีเยอะแยะ ล้วนแต่เกิดการแบบ เสียสละแบ่งปันช่วยเหลือเป็นห่วงเป็นใยกัน เวลามีปัญหาเวลามีอะไรเดือดร้อนเราช่วยกัน เวลาสงบเราก็ผิดกัน ฟังแล้วก็งงๆอยู่เลย อันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็เป็นธรรมดาเนี่ย คือเวลามีใครเนี่ยข่าวข่าวระหว่างเนี่ยเกิดเหตุการณ์ชายแดนเนี่ย มีอะไรแบบโอ้ยน่าเป็นห่วงมากแล้วก็ออกมาช่วยกัน คนไม่เป็นทหารก็อยากเป็นทหาร อืมอยากออกไปสู้รบแล้วเพิ่นเอาชุดทหารมาใส่ บ่ได้ใส่อีหลีก็เอาแอปมาใส่ให้เพิ่นเป็นทหารในแอป ทหารในเฟซอืมพูดแล้วมีหดปืนมาสิ อืม เฮ็ดอีหยังอยู่บ่นี่โอ้แสดงออกถึงความรักชาติ อืม อะไรต่างๆเกิดขึ้นจากอะไร จากศาสนานี่แหละนี่ถ้าไปดูประเทศอื่นนะบางที่นะโอ้ยน่าสงสารมาก ใครไปดูแบบนะ สงวนกาชาใช่ไหม ที่เขาแบบเกิดสงครามอิสราเอลหรือว่าที่ไหน เด็กลูกหลานตัวเล็กๆไปแบบโอ้ยร้องไห้ถือเนี่ยถือกระมังเนี่ย ไปรอแจกข้าว แจกอาหาร คนแก่คนเฒ่าพร้อมแบบ เหมือนกับรอไม่ต้องพูดถึงว่า ให้ร่ำให้รวยอะไรหรอก เอาแค่ชีวิตให้รอด และให้ชีวิตให้รอดนะไม่ใช่ว่าให้รอดอยู่ได้เป็นสิบปียี่สิบปีได้ ขอให้รอดว่าวันนี้ไม่อดตาย วันนี้ไม่ถูกระเบิดวันนี้ไม่ถูกยิง ไม่ถูกฆ่า ขอให้ได้กินให้มีชีวิตรอดไปวันนี้ปลอดภัยในวันนี้ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสงสารมากอะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่เกิดคน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ เราได้เกิดเป็นคนไทย แล้วเราได้เกิดในดินแดนแห่งพุทธศาสนา ที่ปลูกฝังการให้การเสียสละ ปลูกฝังในการให้เราไม่เบียดเบียนกันโดยให้เรามีศีล ให้เราเว้นบาป ให้เราไม่เอาเปรียบกัน ปลูกฝังในการให้อภัยให้รู้จักปล่อยวาง ให้รู้จักแบบ ไม่เกิดความเกลียดโกรธอาฆาตพยาบาทหรือว่าอิจฉาริษยา จากการที่เราได้ปลูกฝังการให้ทานปลูกฝังการรักษาศีลปลูกฝังการปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าจะมีทุกข์มีความขัดแย้งบ้างก็ธรรมดา แต่เวลามีปัญหามีการเดือดร้อนเนี่ยเราช่วยกันแบบโอ้โหเกินร้อย เกินร้อย ช่วยกันให้แบบพ้นจากความทุกข์ความลำบากพอแบบสามารถที่จะทำให้เราแบบผ่านพ้นวิกฤตแล้วเราก็ค่อยมาผิดกันเอง จังสันบอก อันนี้ไม่ใช่เราพูดเล่นเฉยๆ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เรามาวัดนี่เราจึงมาให้ทานมาเสียสละเพื่ออะไรเพื่อตัวเราเนี่ยเด้เนี่ย ให้เราได้อะไรได้นิสัย ได้นิสัยอะไรได้นิสัยที่เราแบบไม่เอาเปรียบเพื่อน ถ้าเราเป็นคนที่รู้จักให้นี่ เวลาเราอยู่โรงเรียนเราทำยังไงมีขนมเราก็แบ่งเพื่อน ไหนใครที่มีขนมแล้วแบ่งเพื่อนกินบ้างยกมือขึ้นเอ๊ะ ไหน โอ้ยเอา เอาสาธุกับลูกหลานหน่อยสาธุนี่ แสดงว่าเราได้นิสัยการให้การเสียสละเนี่ย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกมัน ลักขนมเพื่อน ลักหดขนมคู่ไปแล้ว ไหนใครที่เคยลักขนมเพื่อนบ้างยกมือขึ้นไม่โดนจับหรอก ไผสิกล้าโยกกว่าที่ กินเบิดบ่แห้งแล้ว กินแล้วก็แล้วไปดิ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ เราจึงมาฝึกตั้งแต่เป็นเด็ก ฝึกรู้จักให้รู้จักเสียสละใครที่ให้ใครที่เสียสละได้เราจะมีอะไรทีนี้ ฮะ มีความสุข แล้วเราก็มีอะไรอีก มีเพื่อน มีคนรัก ระหว่างคนที่มีน้ำใจแบ่งปันเพื่อน กับคนตนีคนแบบเห็นแก่ตัวชอบลักชอบขโมยชอบเอาของเพื่อน เราว่าใครดีกว่ากัน ไหนใครว่าคนให้แล้วคนเสียสละช่วยเหลือเพื่อนแบ่งปันขนมให้เพื่อนกินเป็นคนดีเราชอบคนอย่างนี้เอายกมือขึ้นดิ ก็ต้องชอบอยู่แล้ว เอาสาธุหน่อยสาธุ ไหนใครที่แบบ ชอบลักขโมยชอบเห็นแก่ตัวเอาเปรียบเพื่อนรังแกเพื่อนเป็นคนแบบ เหมือนกับ เป็นคนแบบไม่ดีอย่างเงี้ย มีใครชอบบ้าง ไม่ชอบไม่ต้องให้ยกมือหรอก ฉะนั้นเราทั้งหลายนี่เราจึงต้องมาฝึก หนึ่งให้ทานเพื่อให้เรารู้จักให้แบ่งปัน ช่วยเหลือคนอื่น พอเราโตขึ้นเราก็จะเป็นคนรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน เมื่อกี้เรารักษาศีลไหมสมาทานศีล สมาทานศีลให้เป็นผู้มีศีลถ้าเรามีศีลเราก็จะไม่รังแกเพื่อน ไม่ลักของเพื่อนไม่เอาเปรียบเพื่อนเป็นคนที่แบบไม่ทำบาปนะ เวลาเราโตขึ้นเราก็ได้นิสัยโอ้เราไม่ละของเพื่อนเราไม่เอาเปรียบเพื่อนไม่เห็นแก่ตัว เราก็จะเป็นคนดีแล้วเราก็จะปลอดภัยจากบาปกรรม ปลอดภัยจากการที่ไปทำผิดผิดกฎหมายหรือว่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน อันนี้มันเป็นเครื่องคุ้มครองเราได้เนี่ย การที่เราได้ให้ทานนี่ มันเป็นเครื่องที่ทำให้เราเกิดความสุข แล้วเราก็จะได้เพื่อนได้หมู่ได้คณะได้คนรัก ได้อะไรที่มีคุณค่าในการเป็นอยู่ร่วมกัน การที่เรารักษาศีล ศีลก็จะคุ้มครองเรา ไม่ให้เราตกล่วงไปสู่ความชั่วไม่ให้เราตกล่วงไปสู่ความผิด เพราะว่าศีลนั้นจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ควบคุมหรือว่าคุ้มครองป้องกันไม่ให้เราไปสู่ความชั่ว คนมีศีลนี่จะเป็นคนที่สามารถที่จะปลอดภัยเพราะว่าไม่ไปทำผิด แล้วคนที่มีธรรมะนี่ ธรรมะก็จะสามารถ ทำให้เราแบบทุกข์น้อย ทำให้เราปล่อยวางได้ง่าย ทำให้เราสามารถที่จะ ไม่เกลียดไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาทไม่อิจฉาริษยาไม่น้อยอกน้อยใจสามารถให้อภัยได้ เพราะเรามีธรรมะ ถ้าเรามีธรรมะเราก็จะไม่ทุกข์มากถึงมีทุกข์เราก็เข้าใจแล้วเราก็จะปล่อยวางได้ง่าย ระหว่างมีแล้วเรามีความแบบเห็นแก่ตัว หรือว่าเราเป็นอะไรแล้วเราเป็นคนมีแบบความโกรธมีความเกลียดหรือว่าเป็นคนแบบ ทำอะไรแบบใช้อารมณ์ กับคนที่แบบ มีความสงบ เราจะเอาอะไร คนที่แบบปล่อยวางได้ง่ายคนที่แบบ ไม่มีความแบบ หงุดหงิด ฉุนเฉียววีนหรือว่าเป็นคนแบบ ไม่ คือมันกับใช้อารมณ์อ่ะ คนบางคนนี่มีก็ทุกข์นะได้เป็นก็ลำบากเพราะอะไร เพราะว่าไม่มีธรรมะคุ้มครองฉะนั้นพวกเราจึงต้องมาฝึกนะอ้าวสิบโมงกว่าแล้ว ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าคุณยาย อันนี้ก็ไปบิณฑบาตพนมไพร ก็อนุโมทนากับพี่น้องพนมไพรด้วย อนุโมทนากับคณะครูอาจารย์ลูกหลานนักเรียนที่ได้มาร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศล ทั้งให้ทานรักษาศีลทั้งภาวนา ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ